น้ำใส เห็นโตเพิ่น ก็จะบ่ทันเอาไปปล่อยหลายปานใดดอกครับ เทโพนี่สิเอาไว้นี่ก่อน พูดเมื่อกี้แหละครับพี่น้อง สิเอาตั้งแต่ปลาทับทิมไปปล่อยในนาข้าวเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นปลาที่ใหญ่ไว อุ้ย ใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อ ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว หลายปลาอยู่ครับ เฮาเอามารวมกันไว้ในนี่ โอ้ ปลาน้ำใสครับ เพราะว่าน้ำจากข้างบนไหลลงข้างล่างนะครับเนาะ ในหน้าฝน ย้านเพิ่นลวดข้ามมาหากัน ก็คือสิให้ข้าวออกฮวงจักหน่อย จั่งสิเอาไปปล่อยใส่ในหนอง สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองสิพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งปลาหลังจากเฮาอนุบาลปลาไว้เนาะ นี่ครับผม ก็สิมีทั้งปลาทับทิม ปลาทับทิม แล้วก็จะมีปลาเทโพ นี่อยู่ข้างหลัง เฮาจะเอาไปปล่อยในนาข้าวแล้วครับผม เพราะว่า โอ้ย ปลาตะเพียนปลานิลมาหลายแล้วครับผม แซวๆ บ่ได้เอาอาหารมาให้ปลาเบิ่งนำ มาให้กินนะ ให้เบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาให้พี่น้องเบิ่งนำจักหน่อยหนึ่งก่อนครับผม นี่ครับ ปลาเฮาเบิ่งพุ้นมาแซวๆ เป็นปลาตะเพียน ปลานิล ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เริ่มได้เป็นอาหารเป็นเมนูเฮาได้แล้วพุ้น เบิ่งทีละครับ ตะเพียนกับปลานิลอยู่บ่อนี่สิหลาย โอ้ สิมีปลากระโห้ก็มีครับ ปลากระโห้ หลายปลาอยู่ครับ เฮาเอามารวมกันไว้ในนี่ โอ้ หลังจากเฮาจะได้มาเบิ่งปลาเฮานำแหน่ มาให้อัปเดตเบิ่งปลา ให้อาหารปลาไปนำ นี่แหละครับผม คือเฮาปล่อยปลาไปแล้ว ได้กลับคืนมานี่คือได้อาหารเฮา ได้ความสุขจากสวนเฮาพุ้นครับ ได้ อุ้ย ปลาน้ำใสครับ เพราะว่าน้ำจากข้างบนไหลลงข้างล่างนะครับเนาะ พู้น นี่ มาเบิ่งปลาทับทิมเฮา แล้วก็เป็นปลาเทโพ พู้นครับ เบิ่ง น้ำใส เห็นโตเพิ่น ก็จะบ่ทันเอาไปปล่อยหลายปานใดดอกครับ ว่าสิแยกออกทับทิมกับปลาเทโพ เทโพนี่สิเอาไว้นี่ก่อน พูดเมื่อกี้แหละครับพี่น้อง สิเอาตั้งแต่ปลาทับทิมไปปล่อยในนาข้าวเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นปลาที่ใหญ่ไว แป๊บเดียวก็ถือว่านี่แล้ว โอ้ ปลาทับทิม ปลาเทโพ ลองตักลองเบิ่งบ่ เบิ่งสิตักให้พี่น้องเบิ่งนำ โอ้ย อยากนั่ง มะนาวน้อยมานำ เย้ เฮ้ย อุ้ย ปลาตะเพียนก็มาหลายเด้นะ พู้น ว่าแต่เห็นเฮานี่ก็มาเต็มเลย นี่ เพราะว่าอันนี้สิห่างจักหน่อย สิอยู่บ่บุ พู้นครับ ได้ปลาเทโพนั่นหลายกว่า อุ้ย ใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อ ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว เฮาสิมาคัดแยกปลาทับทิมนี่ครับ ทับทิมออกเลย ทับทิมเฮาซื้อมา เพราะต้องยกขึ้นเบิดกระชังล่ะครับ เดี๋ยวสิได้แยกออก ทั้งปลาเทโพกับปลาทับทิม เทโพใหญ่ไวเว้ย แป๊บเดียวครับนี่ เบิ่ง เอามาอนุบาลไว้ แต่กี้น้อยแฮงเลยพี่น้องเด้อ โอ้ ปลาทับทิม เทโพ โอ้ โอ้ โตงามครับ เบิ่งติล่ะ รุ่นไซส์ปลาเทโพเฮานี่ ใหญ่ไวอยู่ครับ โตไว แต่ว่าอยากให้น้ำเพิ่นบกจักหน่อย เพราะว่านี่สิเป็นหน้าฝนเนาะ จักหน่อยหน้าฝน ย้านเพิ่นลวดข้ามมาหากัน ก็คือสิให้เขาออกฮวงจักหน่อย จั่งสิเอาไปปล่อยใส่ในหนอง เพราะว่าน้ำก็ยังบ่แน่นอน เดี๋ยวเพิ่นก็ลวดมา แต่ว่าข้างบนนั่นคือเอาไปปล่อยนั่น ก็สิอยู่แบบนั้นเลยครับ แล้วก็จะเอาปลาเทโพนี่ล่ะกลับคืนไว้ เดี๋ยวต้องแยกใส่คุออก เพราะว่ามื้อนี้เดี๋ยวเราจะมาแยกออกจากกัน แล้วเอาปลาเทโพลงไปนี่เลย ปลาทับทิมสีส้มนี่ต้องเอาไปปล่อยนาข้าว ถ้าปล่อยลงนำหมู่นี่บ่ได้ ปลาข่อหลาย ลองปล่อยเบิ่งแล้ว เพิ่นเป็นปลาสีเนาะครับเนาะ คราวเดียว ปลาข่อนี่สวบบับเลย เห็นต่อหน้าต่อตาเลยครับเนาะ นี่ เดี๋ยวจะคัดแยกออก คัดแยกออกครับผม เทโพมันอยู่พี้ก่อน นั่น เทโพ นี่ครับ คือเฮาต้องมาแยกปลาออกจากกันเนาะครับเนาะ สิมีปลาเทโพ แล้วก็จะเป็นปลาทับทิม เฮาต้อง ก่อนอื่นก็ต้องเอาพวกอันนี้ออกก่อน นี่ครับ ออกเลย เฮาจึงจะได้ดึงขึ้นเบิดเลย เพราะว่าขนาดกระชังเพิ่นนี่ก็ 2 คูณ 2 นะครับเด้อ เพราะว่าเป็นกระชังเลี้ยงกบ เอาลึกแหน่จักหน่อย นั่น ใกล้สิเบิดแล้ว เพราะว่ามื้อนี้น้องมะนาวกับแม่ตักมาถ่ายคลิปให้ ดึงขึ้นเบิดเลย นี่ ดึงขึ้นทั้งเบิดเลย <laughs> นี่ห่วงแอปเปิลบ่ โอ้ ห่วงแอปเปิล คนห่วงแอปเปิล แป๊บหนึ่งก่อน แป๊บหนึ่งก่อน อุ้ย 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 น่ะ มีปลากิโลดนำ โอ้ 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 ปลาหลด ปลาหลด ปลาหลดไปแล้ว ปลาหลดไปแล้ว ปลาหลดจับบ่อยู่เลยปะ อุ้ยยะ ปลาหลด <laughs> คัดแยกออกก่อน นี่ เดี๋ยวต้องเอามาแช่น้ำไว้นะครับ บ่ซั้นเดี๋ยวเพิ่นสิน็อกน้ำก่อน เทโพ อู้ อู้ บายแฮงบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ปลาเทโพนี่ ปากเข้าได้คือกัน โตเพิ่น ใส่งามๆ อู้ จับอยู่น้ำบ่ได้พี่น้อง จับอยู่น้ำบ่ได้เลย นี่ เออ เดี๋ยวแป๊บเดียว แป๊บเดียว เดี๋ยวพ่อจับปลาก่อน เดี๋ยวพาไปปล่อย น่ะ คัดแยกปลาก่อน คัดแยกปลาคราวหนึ่งก่อน อุ้ย ปลาหลาย ปลาหลาย นี่ เวลานั้นก็จะได้ไปขยายพันธุ์อยู่ในนาข้าวนะครับเนาะ ถึงเฮาบ่ให้อาหารนี่ก็อยู่ได้เลยครับ ปลาเฮาสิปล่อยให้เป็นปลาธรรมชาตินำ ปกติก็เคยปล่อยคู่ปีเลยครับ ปลาทับทิมอยู่หั่นเนาะ จับแฮงบ่ได้พี่น้อง เพิ่นปักมือ ปลาเทโพก็เป็นปลาที่ปักมือคือกัน คัดแยกออกไว้ก่อน ตัวใหญ่ตัวน้อย แยกออกจากกัน ไหน เอาครับ อยู่ขนาดนี้แหละ ม่วนนี่ก็สิปล่อยลงไปคือเก่า เพราะว่าเดี๋ยวมันสิน็อกน้ำเนาะ ปล่อยก่อน เพราะว่าเพิ่นพองลมเข้าไปในท้องเพิ่น เป็นปลาพองลมซื่อครับ เดี๋ยวก็คืน นี่ นั่น นั่น คืนคือเก่า เดี๋ยวปลาทับทิมไปปล่อยข้างบน เทโพลงในนี่ ลงไปเลย ไปครับ ไปปล่อยปลา นี่ครับผม เฮาได้ปลามาแล้ว เดี๋ยวเอาไปปล่อยในนาข้าว พู้นครับ เถียงนาน้อยเฮา ดังไฟจี่ปลา บรรยากาศนำท่งไฮ่ท่งนาเฮา นี่ครับผม เพราะว่านี่ก็จะมีทั้งปลา อันนี้นำแน่ เฮาสิมาปล่อย เพื่อจะได้ให้กินผักบุ้งที่เฮาอันนี้ไว้ เบิ่งผักบุ้งหลายแฮง นี่ครับ นี่ เวลานั้นเดี๋ยวบ่าวนองยังจะมาแยกออกให้เป็นเดิ่นไว้สี่เหลี่ยมหม่องนี้ เพื่อเฮาจะได้มาให้อาหารปลา เพื่อเฮาจะได้มาให้อาหารปลาหม่องนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวสิหลกผักบุ้งออก แล้วก็ให้มีอยู่ฝั่งนั้น เพื่อจะได้เป็นอาหารปลาเฮาเนาะ เพราะว่าปลาเฮานี่เป็นปลาที่กินพืช นี่ครับ นี่เฮาเตรียมตัวปล่อยเลย พุ้น โตเพิ่น ไซส์ของเพิ่น นี่แหละครับผม ก็ปล่อยอยู่ประมาณ 80 กว่าโตนี่แหละครับ เนาะ เอาลงปล่อยเลย ทับทิม ปล่อยลงไปในนาข้าวแล้ว ไปเลย นั่นครับ ก็สิเป็นปลาสีๆ มันก็สิได้งาม ในนาข้าวเฮา เฮาจั่งจะเอาปลาตะเพียนนะครับเนาะ เอาปลาตะเพียนมาปล่อยอีกทีหนึ่ง เอาพวกเป็นปลากินพืช ปลาตะเพียน ปลานิล เดี๋ยวจั่งจะเอามาลงเรื่อยๆ ทยอยลงปลาทับทิมก่อน นี่ครับ เพราะว่านี่คือเฮาเลี้ยงปลาในนาข้าวเกือบไร่หนึ่งอยู่ครับ อยู่นี่เนาะ เวลานั้นก็น้ำจากนี่ก็สิไหลลงไปข้างล่าง นี่ครับ ทอดๆ กันไป เวลานี่ก็เป็นผักบุ้ง ว่านี่ก็จะเป็นอาหารเฮานำแน่ แล้วก็จะเป็นอาหารคน เพราะว่าเอาผักบุ้งนี่มาปลูกไว้เด้อพี่น้องเด้อ ผักบุ้งนี่เอามาปลูกไว้แล้วก็ขึ้นตามคลองร่องน้ำเฮา โซนทางนี้ก็สิเป็นโซนป่า ปลูกต้นพะยูงไว้ พะยูงแน่ ยางนาแน่ ไม้แดงแน่นะครับ พุ้น ไปเป็นจุ่มเลยพุ้นครับ เบิ่ง พี้ เดี๋ยวเพิ่นสำรวจก่อน เพิ่นสำรวจพื้นที่ พี้ บุ้ย เพิ่นก็สิไปเป็นหมู่เด้อพี่น้องบาด ไปเป็นหมู่เป็นจุ่ม เป็นสีแดงครึ่ง สีส้ม โอ้ ไปเป็นหมู่ครับ นี่นะครับผม ก็พาพี่น้องมาเลาะชมสวนคือเก่านะครับเนาะ นี่บรรยากาศดีๆ นำท่งไฮ่ท่งนาเฮา ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ